Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by Peat กันอีกแล้วนะ วันนี้มาจัดชุดใหญ่เลย เป็นชุดของ Pokeball Basic นะ ก็คือความจริงอะถ้าญี่ปุ่นไปเรียกว่า Monster Ball Monster Ball เนี่ยคือตัวนี้ มันคือของ W A Studio นะครับ แต่วันนี้เราจะมาแกะทุกอันเลยนะครับ มันจะมีเขียนอยู่ด้วยนะว่า อันเนี้ย Exclusive Pokemon Center ซึ่ง Master Ball แพงมากๆ ส่วนอันนี้ก็เขียนอยู่ว่า Electronic คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันลองดู เริ่มที่นี่เลยครับ มันคือ Super Ball หรือ Great Ball Super Ball คือญี่ปุ่น แต่ Great Ball คืออังกฤษ อ่าเหมือนเดิมจะมีการ์ดอยู่นะครับ โอเค นี่โฟมมันเป็นลายโปเกบอลดูความพรีเมียม โอเค กล่องของมัน
ได้กล่องทุกอันเหรอ
ใช่ มีกล่องทุกอันครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดดึงปุ๊บมันก็จะรันตัวแบต นี่นะครับ เดี๋ยวเราดึงอันนี้ให้ดูอันหนึ่งแล้วกันอันที่เหลือยังไม่ดึงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปถอดฐานใส่ฐานอีกทีโอเค เราจะดึงให้ดูแล้วนะ ดึงแล้วนะ
อืม
ถ้าเราจะเอาไอตัววงแหวนของมันอ่ะ มันอยู่ข้างใน เราต้องไปแกะตัวนี้ ถ้าเกิดเราแกะปุ๊บอะข้างในมันจะมีไอตัวแหวนนั้นไว้ให้เราใช้นะครับ นี่เห็นไหม
อืม
ใช้ฐานสามก้อน แต่จริงๆแหวนก็พี่ว่าไม่ต้องเอาออกมาก็ได้ เพราะเราจะวางอยู่ข้างใน
ให้ดูเฉย
ไว้ให้ดูเฉยๆใช่ แหวนมันอยู่ข้างในนี้แล้วกัน แล้วก็มีโค้ดของมันอยู่ นี่ครับ วางเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นี่สมมติว่าเวลาเราจะเปิดมา เราก็เปิด ปึ๊บ ใช่ไหมเราจะเข้าไปจับ เห็นไหมพอใกล้ปุ๊บอะมันจับเซ็นเซอร์ได้เลยว่าคนอยู่ใกล้พอเราจับปุ๊บ
อืม อืม
แสงมันสว่าง นี่ ปุ๊บแสงสว่างส่วนเปลี่ยนแสงก็คืออันนี้
อืม
เห็นไหม นี่ คือเปลี่ยนเอฟเฟกต์ข้างใต้
อืม
ครับประมาณนี้โอเค ชึบอ่ะไปกับ Super Ball ลาดแค่มันดูล้ำๆแค่มันไม่มีเสียงแค่นี้ มาต่อมาแต่ชุดนี้คือชุดที่แบบว่า must have อะถึงแม้จะแพงเราก็สู้ มันคือชุดที่แบบว่าเราใช้มาจริงๆอะแล้วเราแบบผูกพันกับชุดนี้มากๆเลยตั้งแต่ภาคแรกเพราะภาคแรกมันมีสี่บอลมันเป็นสี่บอลหลัก อ่ะยังไม่แกะอันนี้นะครับเราขอวางไปเลยแล้วก็เขียนว่า Hyper Ball Hyper Ball คือ Ultra Ball นะครับ แต่เนี้ยขอดึงเขาต้องดึงเหมือนกัน ดึงไอ้นี้ก็ดึงทั้งคู่เลยก็ได้เพราะเดี๋ยวเราสุดท้ายเราถอดฐานอยู่ดี จะได้เก็บให้มันเหมือนเหมือนกันโอเค เนี่ยเห็นไหม
อืม
เราเปิด เราสามารถกดเล่นด้วยนะเคยกดเล่นตรงเนี้ย นี่ มันสามารถ test ได้ด้วยว่า จะจับได้ไหมอะไรเงี้ยเออ
อืม
มาต่อกันที่ Master Ball นะครับ Master Ball นี่แพงมาก แพงกว่าตัวอื่นจาก สี่พัน เป็นแบบว่า เจ็ดแปดพัน แล้วตอนนี้
เพราะอะไร
เพราะว่ามัน rare สุด มันเป็นแบบว่า limited แล้วคนมันตามหากันเยอะ และญี่ปุ่นไม่มี มีแค่อเมริกา กับฝั่งยุโรปแต่ยากเลยทันที วี
กล่องเขาเลยเป็นสีดำเหรอ
เออทำไมเป็นกล่องสีนะไม่ใช่ดิมันสี
ไม่เหมือนไทยเหรอ
จริงว่านี่กล่องดำ เออว่ะ
ดำดิ
เป็นของโซนนู้นแน่เลยอ่ะ มันคนละโซนกัน อ้าว เฟลเลยจ้ะไอ้หนู ไม่เป็นไรหรอก ดีแล้ว แต่อันนี้คือโซนญี่ปุ่นไง แต่นี่โซนอเมริกา มันเลยเป็นคนละกล่องคนละสี แต่ก็ดีนะ มันดูพรีเมียมดี
ใช่ เพราะพี่บอกว่าแพงกว่าแล้วแบบ
ใช่
ของสีอื่นเนี่ย
นี่ครับ ดึงเลย ก็ดึงอันนี้ด้วย ไม่ อันนี้ไม่มีหรอ
เนาะ
แต่ว่าไม่ได้ใส่ฐานให้อะ ฝั่งอเมริกาไม่ใส่ฐานให้ งกจังวะ แต่ว่าเดี๋ยวดูดูสีดู อันนี้เท่กว่า ของอเมริกาสวยกว่าเยอะ ความพรีเมียมอันนี้เยอะกว่า นี่ เทสเลย เนี่ย จับเข้าไปก็เป็นแสงปึ๊บ อ๋อ อันนี้เป็นบอลแดงแทน เป็นหมด เป็นสีเขียวบ้าง เห็นไหม อ่ะเป็นหมด เป็นขาวเหมือนเดิม อันนี้กระพริบว่าจับได้หรือเปล่า เออ นี่เป็นลง โห แต่น้ำหนักมันดีมากเลยนะ มันแบบพรีเมียมสุดๆ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ มืออย่าเลอะมาก ถ้าไปจับเดี๋ยวมันดำ โห สวยมากอะ พอวางด้วยกันแบบนี้แล้ว ช่างทรงพลัง อันนี้ประสิทธิการจับปกติ ดีขึ้นมา ดีขึ้นมาอีก แบบนี้ จับได้ทุกตัวในโลก โดยที่อาจจะมีโอกาสพลาด แต่พลาดน้อยมากมากมากก่อนสุดท้ายเป็นอีกอันหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นงานอื่น ที่เป็นของแท้ทำออกมา ก็เลยพอเป็นตัวนี้ออกมาแล้วก็อยากได้นะครับ มันคือบอลอีเวนต์ Cherish Mall โอเค
กล่องดำอีกแล้ว
ใช่ สองกล่องนี้ให้เป็นกล่องดำพี่โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นบอลพรีเมียมอะ อย่าง Cherish Ball เนี่ยต้องได้จากบอลอีเวนต์เท่านั้นถึงจะเป็นบอลแดง ส่วนถ้าเป็น Master Ball น่ะในเกมมีแค่อันเดียวต่อเซฟหนึ่งชัวร์ๆนะ แต่ถ้าเกิดไปเล่นนู่นเล่นนี่แล้วได้มาเพิ่มก็ถือว่าโชคดีไป แต่ Cherish Ball จะมีข้อที่ดีกว่าบอลอื่นๆ เดี๋ยวให้ดู นี่ จะเห็น shape มันว่า shape มันคนละแบบกับที่อื่น
อืม
นะ แล้วตรงกลางมันสีแดงครับ โคตรเท่ไม่เคยจับ Cherish Ball มาก่อน แล้วไม่รู้ว่าทรงมันเป็นประมาณนี้คือมันเข้ามือมากอะโค้งมันเข้ามือมากอะมันเป็นโค้ง shape อย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
อุ้ยน้ำหนักดีมากเลยอะ มาเปิดเปิดกล่อง นี่ฮะ ก้าววางเข้าไป นี่ ก็จับ ปึ๊บ
อืม
จะลองเล่นดิหนึ่งสองสาม นั่นคือปิดเหรอ หนึ่งสอง อยากอ่านคู่มือเลยอะ เหมือนมันจะมีโค้ดของมันอยู่ว่า เรากด อ๋อมันเป็นสีโทนของแต่ละอันเห็นปะนี่จะเป็นโทนแบบส้มๆนี่เป็นโทนแดง นี่เป็นแดงแป๊ด เห็นไหม อันนี้คือการเปลี่ยนสีเฉยๆนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นหนึ่งสองสาม อันนี้คือจับได้ไหมไม่ได้ ต้องลองดูเนี่ยไปหนึ่งสองสามสี่ ต้องกดกี่ครั้ง วีวี เล่นอะไรกันไปเรื่อยๆเออมันจะเป็นแบบว่ามันจะมีท่อนที่แบบว่าจับได้กับจับไม่ได้คือมันจะปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็หลุดหรือว่าปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็ปิ๊บตึ้งตึ้งตึ้ง
อืม
ก็คือติดมันเหมือนจับโปเกมอนน่ะ ที่เวลาแบบปาบอลไปแล้วร่วงลงพื้นแต่อย่าไปปานะ ร้องไห้นะปาลูกเนี้ย
เอออันนี้ปาไม่ได้นะ
นี่แล้วทุกคนดู ดูการเรียงของทั้งชุดโอ้โห เกินไป มาแล้วเรามาแกะกล่องแถมอันสุดท้ายนี้จะได้ครบจบกระบวนความแต่ความจริงแล้วอ่ะบอลมันมีเยอะกว่านี้นะครับมันมีอีกประมาณ เจ็ดแปด ลูกที่เป็นของวาสตูดิโอนะมี Love Ball มี Love Love Ball มี Nurse Ball มี Dive Ball มี Dusk Ball Dive ไม่แน่ใจว่ามีหรอ Dusk มีแน่ๆมี Premier Ball Premier Ball คือที่ซื้อโปเกบอลหรืออะไรก็ได้ภาคหลังเป็นอะไรก็ได้ครบสิบลูกจะได้ Premier Ball ที่เป็นบอลขาวอ่ะแล้วก็ของกันเทสเสือมีอยู่สองลูกเดาว่าน่าจะเป็น Friend Ball ลูกที่มันมีสีเขียวและจุดแดงอ่ะอีกอันนึงคือ Love Ball Love Love Ball ที่เป็นบอลสีชมพูแกงนี้มีห้าอันและเราจะแกะนี่เลยครับมันคือ
อืม
Legend Arceus กับบอล
บอลไม้
คือบอลโบราณที่คนยุคเก่าใช้ในภาคของอาเซอุสอันนี้ก็ไม่เคยเห็นใครมีเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงนะโอ้โหมาเป็นโฟมเลยแล้วไม่เคยเห็นงานของแท้ที่เป็นโฟมมานานมากแล้วนะที่ของ Pokemon Center นะใช้โฟมเลยนะ โอ้ ฐานครับ
อืม
นี่เขียนเลย Pokemon Center สองพันยี่สิบสอง และตัวบอลของมัน โอ้ นี่ อ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ คือไม่อย่าไปงัดจะไปอะไรนะ
เปิดไม่ได้
เออ มันคือบอลที่ คือตรงนี้ texture จะเป็นเหมือนไม้ลองจับดู มันจะคล้ายไม้ไม้
อืม
แต่มันอาจจะไม่ใช่ไม้หรอก มันเป็นพลาสติกแหละ แต่ข้างบนก็จะมัน ตรงนี้ก็จะด้าน ตรงนี้ก็จะมัน ตรงนี้ก็จะสาก คือบอลนี้มันคือบอลโบราณที่ว่าใช้ไม้ทำ แล้วก็พอปาเสร็จปุ๊บอะ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเหมือนคลิปที่มันล็อก
อืม
แต่ถ้าเกิดล็อกติดปุ๊บอะ พลุจะหลุดจุดจากตรงเนี้ย
อืม
ขึ้นฟ้าดังปัง เออ เพราะมันเป็น Open World ไง มันก็เลยมีบอลอันเนี้ยขึ้นมา ก็เลยเอาไปอยู่หน้าสุดอย่างนี้ นี่นะครับ ครบเลย บอลทั้งหก เรียกว่ารุ่นแพงสุดอะ รุ่นพรีเมียมสุดของของโปเกบอลแล้วที่ออกมาตอนนี้นะ และเป็นของแท้ เออ คือยังไงก็ดีกว่าเรซินแน่นอน เพราะว่าด้วยเอฟเฟกต์ด้วยโน่นด้วยนี่อะไรก็ตาม ที่ตามหายากๆก็คือสองอันนี้ ยากมากๆ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีเห็นมีใครมีนะ
ใช่
อันเนี้ย เออ โอเค สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Monster Master ไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร รอชมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ